สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์ นอกเหนือจากการเป็นหมอดูนะครับ ผมเป็นครูสอนสมาธิ แล้วผมก็ใช้สมาธิในการดูดวงนี่แหละครับ ผมฝึกมาตั้งแต่สามขวบ ปัจจุบันผมอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก และวันนี้ก็วันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบหก คุณผู้ชมเห็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวหวาดกลัว ความเศร้าโศก ความเสียใจของคนที่สูญเสีย อุบัติเหตุรุนแรงในประเทศไทยเป็นประวัติศาสตร์ ตึกถล่มทั้งทั้งตึก เช่นสื่อตึกสตงนะครับ ในช่วงระยะเวลาแค่ไม่ถึงปีทุกอย่างก็พังพินาศทั้งเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวเรื่องรถเครนหล่นทับรถไฟที่ไปจากกรุงเทพไปอุบลราชธานีแล้วเกิดอุบัติเหตุที่ปากช่องนะครับ แล้วก็ที่พระรามสอง ก็จะบอกคุณผู้ชมว่า แล้วก็มีดินยุบหลุมยุบอีกที่พระรามสอง มันไม่มีความปลอดภัยบางทีขับรถอยู่สามแม่ลูกพ่อแม่ลูกก็โดนรถสวนเข้ามากระบะชนรถยนต์ชนกระเด็นกระดอนบาดเจ็บ ฉะนั้นมันไม่มีอะไรปลอดภัยถ้าคุณผู้ชมไม่มีตัวช่วย อ่ะ ง่ายๆก่อนคุณผู้ชม เคยสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นไหมครับก่อนนอน จะได้ภาวนาอาราธนานึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมพระสงฆ์เคยไหมครับ เคยไปศาลพระพรหมไหมหรือว่าวัดแขกอะไรเงี้ยเพื่อไปบูชาไปสักการะเทพเจ้า เคยไหมที่แบบไปลงทานลงเจหรือศาลเจ้าของจีน เพื่อไปบูชาเทพเจ้าแล้วก็สักการะ เราเคยทำอะไรสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ก็คือเราทำให้จิตใจเราผ่องแผ้วแล้วก็ต้องการความสำเร็จจากการขอบนบานศาลกล่าว แต่ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะมีพระห้อยพระอะไรที่เขาบอก นั่นคือความแคล้วคลาดอย่างหนึ่ง แต่ทั้งหมดมาจากการมีสติครับ คือการรู้ลมหายใจแบบโพเพทัส นี่คือทางเลือกทางหนึ่งนะครับ ที่แบบไม่ได้ใช้เงินสักบาท แต่ใช้ลมหายใจ การฝึกสมาธิให้คุณผู้ชมไปนั่งสมาธิคงอาจจะยาก แล้วก็คงจะบอกว่าทำไม่ได้ แค่หลับตาถ้าเป็นคนต่างชาติเป็นคนฝรั่งนะครับ คน Westerner เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ หลับตาไม่ได้นะ นั่งสมาธินี่คือคนส่วนใหญ่ เขาฟุ้งซ่าน เขากังวล แล้วก็ กระวนกระวาย เพราะว่าการหลับตามันทำให้เขาแบบทำไม่ได้เลยอ่ะ เขาเป็นคนมีสมาธิไม่ได้ยาวๆ สนใจทุกๆเรื่องหลายๆเรื่อง ไม่ได้หมายถึงความผิดหรือถูกหรือความผิดปกตินะครับ แต่ผมพูดถึงเรื่องของจิต จิตมันมีสองแบบ เขาเรียกจิตใจและจิตวิญญาณ จิตใจเราอาจจะโศกเศร้าได้ แต่จิตวิญญาณเราถูกทำลายได้ ถ้าเราเริ่มโศกเศร้า จิตวิญญาณมันลึก ลึกเข้าไป ในโสตของสมองของเรา มันก็คือเป็นเหมือนกายทิพย์อย่างหนึ่ง ถ้าเราไม่ บำรุงหรือให้อาหารมัน มันก็จะตายลง จิตวิญญาณเราก็จะสูญสิ้น สิ่งนั้นก็คือเคยเห็นไหมครับว่าถ้าใครขาดลมหายใจคนนั้นตายหมด ถึงคุณจะมีเนื้อหมังมังสา แต่คุณหายใจไม่ได้แล้ว ถึงจะยัดออกซิเจนไปให้ มันไม่เข้าแล้ว จิตวิญญาณมันไม่เข้า มันไม่รับ แสดงว่าพลังงานที่ดีที่สุดสำหรับจิตวิญญาณที่จะเปลี่ยนชีวิตเราก็คือลมหายใจ แล้วลมหายใจต้องเป็นลมหายใจที่พิเศษ ฉะนั้นผมแนะนำลมหายใจโพเพทัสนะครับ การหายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้น ผมอายุห้าสิบหกปีครับ ผมเหมือนคนอายุห้าสิบหกย่างห้าสิบเจ็ดไหมครับ ฉะนั้น ผมไม่เคยเป็นป่วยนะครับ แล้วไม่เคยเป็นโรคประจำตัวไม่มีอะไรทั้งสิ้น แล้วแคล้วคลาดทุกอย่าง นี่แหละแคล้วคลาดโดยไม่ต้องใช้เงินสักบาท โชคดีครับ